ปลา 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 นี่ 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 ปลาหยังนี่ สำบายดีพี่น้องเมิดทุกคนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ตื่นแต่เช้ากะสิพาพี่พาน้องไปยามเบ็ดพี่น้อง กะยามตาข่ายดักนกพร้อมพี่น้องเอ้ย สิได้หรือบ่ได้พี่น้องกะไปลุ้นไปชมนำกันพี่น้อง สิหมานบ่พี่น้องเอ้ย หากินตามธรรมชาติบ้านนอกบ้านนาเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย ไปยามเบ็ดนำกันพี่น้อง มา โอ้ น่าสิถืกปลาพี่น้อง นี่ เห็นบ่ คันลงจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย ถืกปลาแล้วนี่ ก็สิขาดไปหรือว่าสิหลุดไปแล้วพี่น้อง นี่ ถืกปลาอีหลีพี่น้องเอ้ย มา โอ้ ปลา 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 นี่ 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 ปลาหยังนี่ โอ้ย บ่มีผู้ถ่ายให้พี่น้องเอ้ย จับกล้องเอง ปลาหยังพี่น้อง ปลาหยัง หลุดไปแล้วบ่ โอ้ย อยู่ไส ยังอยู่ ยังอยู่ เบิ่ง จั่งใดสิเอามันได้ นี่ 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 โอ้ ปลาเคิงพี่น้องเอ้ย เด้ หมานแล้วพี่น้อง หมานแล้ว แต้มแรก แต้มแรก หมานแล้ว ไปเบิ่งหลังต่อไปพี่น้อง ได้ตัวเดียวพี่น้องเอ้ย ยามไปยามมามันบ่ถืกพี่น้อง นี่ก็ใส่หลายหลังอยู่เด้ เบ็ดก็ดี เด้ ใส่ตามแม่น้ำธรรมชาติแหละพี่น้อง ปลากะอยากอึดแน่ช่วงนี้พี่น้องเอ้ย ก็ได้ปลาตัวเดียว ปลาขาวสองโตพี่น้อง โอ้ย อึดอยากคัก ยามตาข่ายดักนก ถืกบ่พี่น้อง นี่ถืกอยู่ ถืกนกเขาตัวหนึ่งเห็นบ่ นี่นกเขา โอ้ นกเขาหูพี่น้องเอ้ย ไปเฮ็ดจั่งใดจะมาถืกด่างข่อยบาดนี้ เบิ่งหน้าตาของเพิ่น โอ้ เป็นตาย้าน มักมาฮ้องหลายพี่น้อง อยู่ใกล้ๆหม่องข่อยอยู่นี่ ข่อยกางด่างใส่ติ ฮ้องเป็นตาย้านคัก เบิ่งปลดเอาก่อนพี่น้องเอ้ย ได้ทั้งปลาได้ทั้งนกพี่น้อง เด้ นี่นกเขา อันนี้ก็แม่นนกเขาพี่น้องเอ้ย เบิ่งตาเขา ตาโลโล ตาโลโล